เดี๋ยวโทรศัพท์แล้ว
หนึ่งอะไร
หนึ่งหกหนึ่ง
ไม่ใช่หนึ่ง
จะจะเปิดเปิดเพื่อ
หนึ่งหก หก
มันมันเก้าไม่ออกไง
เก้า
ฮัลโหล
ตู้ติดตู้ติดตู้ติดอ่ะ
มีอะไรไหมครับโรงพยาบาลชุมพรครับ
เอิม
โรงพยาบาลชุมพรครับที่โรงพยาบาลชุมพรมีอะไรครับ
ตอนนี้มีคนนอนอยู่ค่ะ ตอนนี้มีคนนอนอยู่ค่ะ อยู่ที่ทะเล
รออยู่ครับ อ๋อมีมีสติไหมครับ
ไม่ไม่รู้เลยค่ะไม่หายใจเลยครับ
อ๋อลองเช็คให้หน่อยครับมีสติไหมครับลองเช็คยี่มีสติไหมหายใจไหม
ไม่หายใจไม่รู้ไม่หายใจเลยค่ะ
ไม่หาย
อ๋อไม่หายใจอยู่ตรงไหนครับอยู่ตรงไหน
อยู่ที่ อะไร
โรงแรมอะไรลูก
บีช บีช
นาอะไร
นานา นานาบีชนานา
โรงแรมนาราบี
นานาบีชอยู่ตรงข้ามกับโรงแรมนานาบีชค่ะเป็นสิ
ครับ ตอนนี้รอรถพยาบาลครับช่วยทำ CPR ให้ผู้ป่วยหน่อยนะครับทำ CPR หน่อยแล้ว
ได้ค่ะ
อ่ะปะ
แอนทันเต็มเข้าแล้ว
ไปแล้ว หนึ่งสองสามสี่เอ็ดยี่สองยี่สามยี่สี่ยี่ห้ายี่หกยี่เจ็ดยี่แปดยี่เก้าสามสิบ
เอเดนเอเดน
ค้างค้างเอาค้างขึ้นมา
เออไงใช้นิ้วจับในข้างไงไม่ต้องเป่าจริงเอเดน
เออ
โอ้ฟื้นแล้วฟื้นแล้ว
ฟื้นแล้ว
เขาสำลักน้ำสำลักน้ำหรือเปล่า
เขาสำลักน้ำแล้ว
แล้ว
เขาฟื้นแล้ว